พวกเราผลิตอะไรครับ What product that we manufacture? ฮะ ชิ้นส่วนนาฬิกานะครับ The watch ยี่ห้อ Swatch เหรอครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยผมใส่ Swatch อยู่นะครับเนี่ยฮะ โอ้โหนะ My watch, my staff too นะครับ The Swatch too. I'm not kidding ฮะ I'm not kidding. สวยนะสวยไหมฮะ สวยมากๆ I have been using it for about 12 years นะ 12 years 12 ปีมาแล้วจริงๆเดือนนี้ฮะ แล้วเชื่อไหมครับ Unbelievable, it just out of order a few days ago. มันเพิ่งเสียเมื่อ2-3วันที่แล้วเองครับ เพราะงั้นผมขอฝากให้ใครไปซ่อมให้เลยไหมฮะ Please นะฮะ Fix it up for me นะครับ ได้ไหมฮะพอไหวไหมฮะ ไม่ได้เหรอครับ รุ่นมันเก่าไปเหรอครับ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เลยอะฮะหมายถึงว่าให้ฟรี not free ใช่ไหมครับ โอเคนะโอเค Nice to meet all of you again นะฮะ First off, sit still นะฮะ You have to walk around, you have to work, you have to do the job, anything นะครับ But you have to have this one first. This one is อันนี้คือหัวใจ heart, and then you have to เปิดนะ open your heart first. Open your heart first. เปิดใจได้ยังครับ Now open, now open. เปิดยังครับ เปิดมานานแล้ว ไม่เคยมีใครเข้ามาเลยนะฮะเปิดใจก่อน You have to open your mind, you have to open your heart and change ก็คือการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ Today we will have to change yourself. เปลี่ยนแปลงไปทางไหนครับ ดีขึ้น in the better way, not the worst way. โอเค เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะฮะ Right here, and your right hand touch your nose. For example, just for the example first. Never mind, never mind. Okay. Change, change, change. Sit down. ยังช้าคุณบรินช้าอยู่นะจะเอาอีก200ใช่ไหมขอคุยอยู่คุยอยู่ โอเคครับตบมือ Clap your hands, clap your hands. อันนี้อยากให้ขำใช่ไหม Just kidding นะครับ Clap your hands, clap your feet. Sit down, please. Sit down, please. Stand up.
จับช้าด้วยจับช้า very slowly. Okay, stand up please. Stand up. Clap your hand. I will make a grouping Mr. Rube. I will make a grouping แล้วผมจะใช้เงื่อนไข I will have the condition to you จะบอกเงื่อนไข ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมบอกว่าแบ่งกลุ่มตาม divide grouping, make a grouping by beauty ความสวยความหล่อ สมมติแบ่งกลุ่มตามความสวยความหล่อ คนหล่อก็จะไหมฮะ หาคนหล่อด้วยกัน good looking man คนสวยก็หาคนสวยด้วยกัน คนที่รู้ตัวไม่สวยก็ รู้ตัวกันเองนะครับ For example, okay, so I give the condition ผมจะบอก condition ว่าจะใช้ grouping แบบไหน โอเคนะครับ Are you ready? แบ่งกลุ่มตาม make a grouping by วันเกิด จันทร์อังคารพุธ your birthday จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ Monday, Tuesday, your birthday เริ่มเลยเริ่มเลยให้เวลา20 วินาที ETA มาก่อนสองรอบ Are you ready? We have the honor. I got the honor from คุณธีรพลนะครับนะฮะคุณธีรพลจะเป็นผู้ตัดสินครับ referee นะครับ คุณธีรพลเดี๋ยว รู้ไหมว่ากลุ่มไหนของเรา You know which one is your group? <laughs> Okay, very good. Now คุณธีรพล เดี๋ยวก่อน คุณวีรพลด้วยความสัตย์จริง คุณวีรพลไม่ทราบว่าไหนเป็นกลุ่มไหนนะ Very fair นะครับ fair enough เพราะฉะนั้นคุณวีรพลไม่ทราบนะ คุณวีรพลจะให้คะแนน เรียงเลย อันดับ1 2 3ครับ อันดับ2อันดับ2อันดับ2ยังไม่บอกกลุ่มไหนนะ The second one, the second อันดับสี่ เดี๋ยวโกงกันเดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดเปล่า อันดับสี่นะ ดีใจดีใจ เหลืออันดับหนึ่งกับอันดับสาม Not so difficult นะฮะ First priority สิ่งแรก first concern สิ่งแรกที่จะต้องคำนึงถึงที่สุดคืออะไรครับ Safety, very good, safety นะฮะ because we don't have the grass field มันไม่มีสนามหญ้านะ เป็นสนามคอนกรีตเลย concrete นะฮะ concrete. So safety come first, okay? Safety come first.
รอณเดชน์ด้วย
To review from the first base นะฮะ from the first base, what you got from the first base, the second base, third base, fourth base, fifth base นะฮะ Little artist จิตรกรน้อยนะฮะบ่งบอกอะไรครับ What you got from this? Harmony. And ผมอยากให้พวกเรานึกไปถึง core value ผมอยากให้เรานึกไปถึง we like you to think about the core value. Core value ภาษาไทยคืออะไรฮะค่านิยมหลักขององค์กรที่ตอนเช้าท่านพีรพลพูดไปจำได้ไหมฮะมีอะไรบ้างครับฮะมี people มี innovation มีอะไรต่อทีมเวิร์กต่างๆเหล่านี้ครับนะฮะทุกกิจกรรม every activities is concerned about your core value. จริงๆแล้ว core value มีอยู่ในทุกกิจกรรมนะครับ อยู่ที่ว่าแต่ละกิจกรรมจะมีอะไรที่ชัดเจน but some core value will be clear in some activities. ยังไงครับ เราได้ทำสุดชีวิตไหมครับ You give your whole life in doing everything in your life. คือเข้าใจคำว่าถอดชีวิตทำไหม Without you make it from your heart and soul. ทำทุกอย่างด้วยจิตวิญญาณน่ะจิตวิญญาณเราจะออกมาเป็นยังไงฮะ The result is วาดหมี Actually is bear it's become กระสือบ้าง <laughs> dog บ้างหมาบ้างนะฮะ But it's from your excellence ทำดีที่สุดหรือยังครับ นะฮะ I like the way you talk about your life ทำอะไรให้ดีที่สุดในชีวิตเลยอ่ะผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งพวกเรารู้จักตุ๊กตาจีนที่เมืองจีนไหมครับ You know the Chinese doll, the soldier in the Xi'an. You have the soldier, the big soldier, a lot of soldier, a lot of horses, the warriors. สุสานทหารที่เป็น the stone doll, the big one นะ the same height รู้จักไหมครับ สุสานตุ๊กตาหินจีน Actually they got thousands of doll นะจริงๆแล้วมีเป็นหมื่นๆเลยนะแต่ยังหาไม่เจอ but they haven't found yet now. Every doll ในทุกตุ๊กตาเชื่อไหมครับไม่เหมือนกันเลย Is totally different. I mean from the face. หน้าตาไม่เหมือนกันเลยฮะทำไมรู้ไหมฮะ You know why? Because it was built by different different artists. มันถูกทำขึ้นโดยไม่เหมือนกัน แต่ละ artist ก็ปั้นมันขึ้นมา แล้วหน้าก็เหมือนใคร The face will be similar like the one who built it ก็คือเหมือนกับคนปั้นนั่นเองแหละครับนะฮะทนทานไหม It's very durable. It's very strong because มันอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ because it still stand still until now. Hundreds of years ago, thousand years ago. What's the reason behind? อะไรคือเบื้องหลังทราบไหมครับ ตุ๊กตาจีนทุกตัวเชื่อไหมครับ มีชื่อ They have the name printed under the feet. ทุกตัวมีชื่ออยู่ที่เท้า ชื่อใคร Whose name? คนปั้น The one who built it, the name of the one who built it. What is the reason? ทำไมถึงต้องมีชื่อ จะได้ identify ได้ จะได้บอกได้ว่าใครทำ Can identify who did it, who made it. Okay. ถ้ามันล้มหรือถ้ามันแตกสลายเร็ว If it's broken very easily เขาก็จะมาดูที่เท้าครับ You look at the feet. ใครทำ Who made it? ไม่ได้เรื่องใช่ไหมเป็นไงฮะ ประหารใช่ไหม Execute.
โอ้โห ดุไหมสมัยก่อนเนี่ยจักรพรรดิดุไหม But it can make the excellence ไง because everyone make it by their life ทุกคนทำด้วยเลยครับ ชีวิตและจิตใจเลยไง Your core value from inside จากพื้นฐานเลยนะครับ And this basis พื้นฐานนี้นี่นะครับ will last long จะยาวตลอดไปครับ แล้ว ETA ก็จะใช้งานพวกเราจากเต็มความสามารถ พวกเราก็จะให้งานอย่างเต็มความสามารถ They can get your excellence โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น excellence you do it by your heart, you do it all your soul to make the result to be acute fair อ่า ครับ แข็งแรงนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเสร็จคำถามมาแล้วนะครับ เริ่มจะเสร็จคำถามมาแล้วนะครับ ตัวดีตั้งได้ไหมครับตั้งได้ไหมฮะ Value นะครับ People ต้องมี อะไรครับ Innovation นวัตกรรมไงฮะ Your core value นะฮะ Innovation and มีอะไรครับ Excellence ใช่ไหมครับ อันดับหนึ่งเลย Excellence แล้วก็มีอะไรฮะ หัวใจสีเขียวครับ Social responsibility นะฮะ You have a green heart and นี่คือ core value นะฮะ Is all your core value the last one ไม่มีคนเดียวครับ ETA มาเป็นทีมอย่างนี้นะครับ ปรบมือให้กับทีมเวิร์คของ ETA ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดมี 3 คำอันดับหนึ่งคือขอโทษนะครับ Sorry for this any inconvenience occurred นะครับ ขอโทษสำหรับสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่สบายระคายเคืองอะไรเป็นบางอย่างนะครับ พวกเรากราบขออภัยนะครับ สอง ยินดีด้วยนะครับ Congratulations to คุณพีรพล คุณภาคภูมิ and to ETA นะครับ to have the best of the person of the staff ที่มีพนักงานที่สุดยอดเลยครับนะฮะสุดยอดนะครับสำหรับพนักงานยินดีด้วยนะครับ และสุดท้ายที่สุดขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ I thank you for คุณพีรพลนะครับ for the very long vision นะครับสำหรับผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ คุณพีรพลนะครับ ขอบคุณบริษัท ETA นะครับ ที่ทำให้เรามีงานแล้วเรามานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตขอบคุณผู้ร่วมงานของผมทุกท่านนะฮะ staff ที่อยู่ด้านหลังนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ And the last พวกผมต้องขอบคุณ ท่านที่อยู่ในที่นี้สำหรับความทุ่มเทโอ้ใจจริงครับใจนะได้ใจนะครับ บริษัท ETA และพวกเราทุกคนขอบคุณมากครับผมขอตัวแทนของบริษัท Innovate Point นะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ฮะสปิริตนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ แล้วรถจะออกอีกประมาณเนี่ยฮะถ่ายรูปเสร็จก็รถจะออกเลยนะครับ